ที่จะไม่ได้ผ่านคุณสมบัติตามข้อสักครู่นะครับสำหรับกรณีปัญหานี้นะครับก็ยังถือว่ามีข่าวดีนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละ step นะครับก็คือก็คือท่านจุรินทร์เขาบอกว่าเขาเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับไอ้หนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับบังคับเขาไม่ได้สรุปง่ายๆคือเขาใหญ่กว่านะครับและเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นที่มาของหนังสือด่วนที่สุดฉบับนี้นั่นเองนะครับเป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวดีของท่านผู้สูงอายุอีกแล้วนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับได้มีระเบียบกระทรวงมหาดไทยออกมาตัดสิทธิ์ผู้สูงอายุบางส่วนไม่ให้ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะได้รับเบี้ยกันทุกคนนะครับเขาเรียกว่าเบี้ยผู้สูงอายุทั่วหน้านะครับแต่ระเบียบออกมาใหม่นี้จะไม่แจกทั่วหน้านะครับจะแจกเฉพาะผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะครับแต่มาวันนี้ก็มีข่าวดีแล้วนะครับก็คือตอนนี้นะครับทางสธได้มีหนังสือแจ้งด่วนที่สุดไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับโดยให้ทางผู้ว่าแจ้งไปที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบทั่วหน้าต่อไปโดยไม่มีกำหนดเวลาสิ้นสุดนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตอธิบายที่มาที่ไปสำหรับเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับกระทรวงมหาดไทยได้มีระเบียบออกมานะครับชื่อว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนี่คือชื่อระเบียบนะครับซึ่งระเบียบออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมหกหกนะครับและระเบียบนี้นะครับก็มีผลบังคับใช้ในวันต่อมาก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคมหกหกนั่นเองนะครับซึ่งปัญหาของระเบียบนี้นะครับอยู่ในหน้าที่สี่ของราชกิจจานุเบกษานะครับในหมวดที่หนึ่งคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพอันนี้ก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับข้อหกผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ข้อหนึ่งนะครับมีสัญชาติไทยข้อสองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้อสามมีอายุหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับสามข้อก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะข้อสามนะครับเขาบอกว่าให้ทำการยืนยันสิทธิ์นะครับก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับแต่ประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่นะครับเรื่องใหญ่จริงๆอยู่ที่ข้อสี่นี้นะครับคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนี่นะครับปัญหาที่ตามมาสำหรับผู้สูงอายุจำนวนมากเลยนะครับซึ่งตามกฎหมายข้อนี้นะครับเขาให้อำนาจคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นคนกำหนดคุณสมบัติตามข้อสี่นี้นะครับว่าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับหรือท่านใดจะโดนตัดสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการผู้สูงอายุนี้ก็เป็นผู้ชี้ขาดนั่นเองนะครับว่าใครจะได้เงินหรือใครจะไม่ได้เงินนะครับแต่ไอการได้กับไม่ได้นี้มันมีผลมหาศาลนะครับก็คือถ้าใครที่โดนตัดสิทธิ์นะครับก็มีแนวโน้มว่าจะโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะครับหรือถ้าใครได้รับสิทธิ์นะครับก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับสิทธิ์ตลอดไปนั่นเองนะครับแต่ประเด็นดังกล่าวนะครับเขามีบทเฉพาะกาลไว้ด้วยก็คือตามข้อสิบเจ็ดนะครับบรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียน และรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไปการดำเนินการใดที่ดำเนินอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของระเบียบฉบับนี้ให้ถือว่าการดำเนินการนั้นเป็นการดำเนินการโดยชอบด้วยระเบียบนี้ตามข้อ สิบเจ็ด นะครับก็หมายความว่าท่านผู้สูงอายุที่เป็นรายเก่านะครับก็จะไม่โดนตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับก็คือใครที่เคยได้รับเบี้ยอยู่แล้วก็จะได้รับต่อไปจนตลอดชีวิตนะครับทีนี้ก็มีบางความเห็นนะครับบอกว่ารายเก่าได้รับตลอดชีวิตส่วนรายใหม่ที่เกิดช้าไปหนึ่งปีนะครับถ้าโดนตัดสิทธิ์ตามมาตรการนี้หมายถึงก็จะโดนตัดไปตลอดชีวิตทั้งๆที่ผู้สูงอายุรายที่โดนตัดนะครับอาจจะยากจนกว่ารายที่ได้รับเบี้ยด้วยนะครับแต่ด้วยปัญหาทางเทคนิคนะครับก็เลยโดนตัดสิทธิ์ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเยอะมากก็คือเกินครึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ผ่านคุณสมบัติตามข้อสักครู่นะครับสำหรับกรณีปัญหานี้นะครับก็ยังถือว่ามีข่าวดีนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละ step นะครับก็คือตามข้อ สิบแปด นะครับในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ หก วงเล็บ สี่ คือข้อเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายนะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้คุณสมบัติผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อนนี่นะครับพอมันมีกฎหมายตัวนี้ออกมานะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็ทำตัวไม่ถูกนะครับว่าตกลงแล้วกฎหมายมีผลบังคับใช้หรือยังมีผลแล้วแล้วมันแก้อะไรหรือไม่อย่างไรนะครับโดยเฉพาะระบบราชการนะครับเวลามีอะไรออกมานะครับถ้าทำอะไรผิดพลาดนี้คืออาจจะถึงติดคุกนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ทำอะไรไม่ถูกนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของหนังสือฉบับของวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนั่นเองนะครับและเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นที่มาของหนังสือด่วนที่สุดฉบับนี้นั่นเองนะครับเป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วเพื่อให้การดำเนินงานตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็คือระเบียบเมื่อสักครู่นะครับอาศัยอำนาจตามข้อ ห้า ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดแนวทางการดำเนินงานตามระเบียบดังกล่าวนี่นะครับส่วนสำคัญอยู่ที่ตรงที่ผมไฮไลท์นี่นะครับซึ่งขณะนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่ระหว่างการพิจารณากำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ หก วงเล็บ สี่ ดังนั้นในขณะที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังกล่าวให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้คุณสมบัติผู้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อนตรงนี้แปลให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือตราบใดที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ออกข้อกำหนดมานะครับก็คือให้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าต่อไปจนกว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะมีข้อกำหนดออกมาว่าต่อไปนี้จะไม่แจกถ้วนหน้าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีข้อกำหนดออกมานะครับทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมตลอดไปนะครับก็คือท่านผู้สูงอายุก็จะได้รับเบี้ยยังชีพถ้วนหน้านั่นเองนะครับจึงขอให้จังหวัดแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในประเด็นดังกล่าวให้ประชาชนในพื้นที่ทราบรายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วยจึงเรียนมาเพื่อพิจารณาดำเนินการขอแสดงความนับถือนี่นะครับมาจากปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับและสำหรับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าต้องให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นผู้ออกข้อกำหนดนะครับนี่นะครับก็ให้มาดูท่าทีของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับว่าตกลงแล้วจะออกข้อกำหนดออกมาตัดสิทธิผู้สูงอายุหรือไม่นะครับนี่นะครับตามข่าวของหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับจุรินทร์ยันคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติไม่มีนโยบายปรับลดเบี้ยยังชีพคนชราลั่นมีแต่จะเพิ่มเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนานายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ภายหลังการเปิดงานแสดงสินค้าโลจิสติกส์ต่อกรณีการที่มีแนวคิดปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่าเรื่องดังกล่าวหน่วยงานกำหนดนโยบายก็คือคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีตนเป็นประธานถือว่าเป็นหน่วยกำหนดนโยบายส่วนกระทรวงมหาดไทยหรือหน่วยปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยปฏิบัติคือหน่วยที่จะจ่ายเงินตามนโยบายที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นผู้กำหนดนี่นะครับงานนี้มีการขิงกันด้วยนะครับก็คือท่านจุรินทร์เขาบอกว่าเขาเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับไอ้หนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับบังคับเขาไม่ได้สรุปง่ายๆคือเขาใหญ่กว่านะครับทั้งนี้นายจุรินทร์ได้ยืนยันในฐานะประธานคณะกรรมการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่ายังไม่เคยมีนโยบายให้ไปเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นมีแต่สั่งการให้ศึกษาแนวทางต่างๆว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้สูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพื่อสอดคล้องกับภาวะค่าครองชีพภาวะเศรษฐกิจหรือกำลังเงินงบประมาณของแผ่นดินให้มากขึ้นได้อย่างไรขอให้มั่นใจว่าอย่างน้อยหน่วยนโยบายที่ผมเป็นประธานไม่มีนโยบายในการที่จะไปลดทั้งคนทั้งเงินเมื่อหน่วยนโยบายไม่มีนโยบายหน่วยปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายเท่านั้นนโยบายก็คือไม่มีนโยบายเปลี่ยนแปลงทั้งจำนวนเบี้ยยังชีพและจำนวนผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพให้ต่างไปจากปัจจุบันมีแต่นโยบายให้ไปศึกษาจะเพิ่มเบี้ยยังชีพได้โดยวิธีไหนอย่างไรให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและกำลังงบประมาณแผ่นดินต่อไปในอนาคตมีเท่านี้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าผมเป็นประธานนโยบายอยู่ผมยืนยันไม่มีจะได้สบายใจนายจุรินทร์กล่าวเห็นไหมครับคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็ออกมายืนยันนะครับว่าจะไม่มีการออกข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้นนะครับและในการนี้นะครับก็มีการขิงทางมหาดไทยด้วยนะครับว่าตัวเองนะครับเป็นหน่วยนโยบายไม่มีนโยบายนะครับไอ้หน่วยปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายเท่านั้นนะครับก็คือทางกระทรวงมหาดไทยจะออกนอกลู่นอกทางนอกเหนือจากที่ท่านจุรินทร์สั่งไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านจุรินทร์นะครับเขาเป็นประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุนั่นเองนะครับถ้าท่านบอกว่าไม่ออกข้อกำหนดใครก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วท่านยังบอกด้วยนะครับว่าถ้าจะให้ออกนโยบายนะครับก็คือออกนโยบายเพิ่มเบี้ยนะครับไม่ได้ออกนโยบายลดเบี้ยหรือว่าให้เป็นลดจำนวนคนนะครับ